วันนี้ที่พาทุกคนมารวมกันเพราะว่าเราจะคัดเลือกสมาชิกใหม่เข้าแก๊งถ้าพวกนายผ่านความกล้านี้ไปได้พวกนายจะได้เข้าแก๊งเรา เห็น ทางรถไฟข้างล่างนี่ไหมมานี่ตามมาเลย นี่ ตอนนี้เวลาตี 2ใครที่อุ้ยอ้าวทำไมมันสว่างเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ใครที่กล้าเข้าไปทางรถไฟแล้วก็รอดกลับมาได้เนี่ยจะได้เข้าแก๊งเรานะเราจะรับพวกนายเข้าแก๊งแค่1คนเท่านั้นว่ากันว่าทางรถไฟนี้ใครเข้าไปแล้วไม่มีทางได้กลับออกมาอีกเริ่มจากใครดีใครจะเสนอตัวก่อนคนแรกโอ้พี่มืดจัดไปพี่มืดเข้าไปก่อนเลยไปเลยไปนั่นแหละสุดยอด
พวกมนุษย์มาลุกลานผี
เฮ้ยไอคนเมื่อกี้มันเข้าไปเป็นชั่วโมงแล้วนะมันยังไม่ออกมาเลย งั้นเดี๋ยวส่ง
ใช่นะ
คนใหม่เข้าไปแล้วกัน ใครจะอาสาเอาไปอีก2คนเลยรอบนี้ไป2คนเลย
ใช่
ไปเลยไปเลยใครจะอาสาไปเลย นั่นแหละ ไอ้ครึ่งชั่วโมงมันไม่มาพวกนายก็เข้าไปเลยนะ
นี่มันผีที่เขารับลือกันใช่ไหมเนี่ยอ้า
พวกมนุษย์เอ้ย
สงสัยว่ามันจะไม่มาแล้วแหละนี่ก็ผ่านไป1ชั่วโมงละ งั้นพวกเราไปกันหมดเลยดีกว่าป่ะ มาตามมา งั้นนำให้ เข้าไปก่อนเลย ตำนานเล่าว่าในนี้มีผีไอ้แก่อยู่ตัวหนึ่งพวกนายก็ ระวังกันด้วยละกันนะ โอ้ มันวังเวงนะทางมันวังเวงนะ ไป เฮ้ยนั่นไงเอ้ย ใครนั่งอยู่ตรงนั้นอ้าวใช่หรือเปล่านั่นคือผีไอ้แก่ที่เขาล่ำลือหรือเปล่า
ใช่แล้วพวกมนุษย์
ใช่แล้วอ้าวเฮ้ยไอ้นี่ไงผีไอ้แก่เฮ้ย เฮ้ยติดดาวผีไอ้แกติดดาวกระทืบมัน ผีแกมันติดดาวแล้วอยู่เฉยๆดิโอ้ใส่กันดาวขึ้นทุกคน เราตีกันเองแล้วแบบนี้เราตีกันเองแล้ว เออ อุ้ยมันตายยากว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูแตก สู้ๆอย่าท้อนะ